มโนกรรมเนี่ย คนทุกคนเนี่ยมันมีอยู่แล้ว ความคิดหรืออะไรเนี่ย
อ่า
ดีบ้างไม่ดีบ้างใช่ไหมหลวงพ่อ
อ่า
แต่พอคราวเนี้ยเราคิดไม่ดีปุ๊บวาจาเราไม่ได้พูดออกไปอย่างเงี้ยกายเราไม่ได้ทำอย่างเงี้ยมันก็ไม่ผิดไหมหลวงพ่อ
ก็มึงนั่งดูดีๆมันจะผิดไหม
ก็เราไม่ได้ทำอ่ะ
เอาสิ ไม่ได้ทำอะไรล่ะเอาสิ เมื่อมึงคิดมากๆมากๆมากๆก็กลายเป็นนิสัยมึงเหมือนกันเอาสิ
อ่า
อย่าลืมว่าความคิดนี่มีพลังมาก
ครับ
เอาสิมึงจะทำดีทำชั่วเรื่องล้วนเกิดจากความคิดเอาสิล้วนเกิดจากมโนกรรม
อ่า
เอาสิแม้แต่สร้างดีเนี่ย
ครับ
นะก็สร้างจากมโนกรรมก่อน คิดมึงเหมือนมึงคิดจะไปทำบุญเนี่ยเห็นไหม
อ่ะ
คิดจะทำความดีเนี่ยเอาสิมันเกิดจากไหนล่ะ
อ่า
ฮะคิดจะไม่ทำนี่ก็เกิดจากความคิดไหมล่ะ
อ่า
เฮ้ยวันนี้ไม่ทำหรอกนั่งเฉยๆนั่งสมาธิเห็นไหม
อ้าวแล้วถ้านั่งสมาธิก็เกิดบุญกุศลเนี่ยหลวงพ่อ
ก็เกิดบุญกุศลสิ
ก็แค่นี้ไง
ก็แค่นี้
อ้าวแล้วสมมุติถ้าพูดถึงในทางที่ไม่ดีเห็นไหมแบบคนเจอผมเฮ้ย อยากจะยัดหน้ามันเลยผมไม่ชอบไม่ชอบอย่างเงี้ยเห็นไหม
ใช่ แม้แต่มึงจะลุกไปต่อยเขาหรือไม่ต่อยเขาก็เกิดจากมโนกรรมเอาสิ
ครับ มันความไม่พอใจอย่างนี้ไหมหลวง
เอาสิ ไม่พอใจพอใจเนี่ยเกิดจากมโนกรรมจากกรรมทั้งหมดทั้งใจทั้งหมดเอาสิ
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นเน้นไปตรงนี้
อ่า
จุดเริ่มต้นแห่งการเกิดก็คือมโนกรรม
อ่า
เกิดภพเกิดอารมณ์ทุกอย่างเกิดจากมโนกรรมหมด เอาสิ
อ่า
แม้แต่มึงนั่งอยู่มึงคิดไปรักเขาอย่างเงี้ยเอาสิ
อ่าอ่า
ถึงมึงไม่ได้ไปหาเขาก็ตามถ้ามึงคิดถึงเขามากๆเอาลองดูสิ เอาไปเอามาคิดมากๆไปหาดีกว่า เอาสิมีกำลังไหมล่ะ
อ่า